せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ใครว่าฮองเฮาอย่างข้าไม่งดงาม บทที่ 4ต้วนหลงเยี่ยพระพันปีทรงขบเคี้ยวเขียวฟัน องค์จักรพรรดิเพิ่ง12 พรรษาเท่านั้น แต่ต้วนหลงเยี่ยผู้นี้กลับใจคอโฉดชั่วยิ่งนัก เอ่ยถึงเฉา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 ก็มา น้ำเสียงเอ้อระเหยของใครบางคนดังขึ้นทันที กำลังรับสั่งเรียกหากระหม่อมอยู่กันนั้นหรือ เมื่อพระพันปีทอดพระเนตรมองค้อนไปทางเขา ต้วนหลงเยี่ยก็อดชักเท้าถอยหลังก้าวหนึ่งไม่ได้ เสด็จ เสด็จพี่ เจ้าให้ฝ่าบาทเสวยน้ำจัน ต้วนหลงเยี่ยยิ้ม ฝ่าบาทเพียงทรงนึกสนุกเท่านั้น กระหม่อมแค่พูดเล่นออกไปสองประโยค ฝ่าบาทก็ทรงอุ้มไหสุราจีหลินชุนเล็กๆไว้ไม่ยอมปล่อย ยังไม่ทันที่กระหม่อมจะทันได้ตั้งตัว พระองค์ก็ทรงกรอกมันใส่พระโอษฐ์ลงไปจนสิ้น เฮ้อ กระหม่อมด้วยเพราะร้อนใจ ถึงได้รีบมาทูลขอคำปรึกษาจากพระพันปีว่าควรทำเช่นไรดี เจ้าร้อนใจ เราว่าเจ้าจงใจอยู่แต่แรกแล้วมากกว่า น้ำเสียงพระพันปีเปลี่ยนไป พระพันปีทรงเข้าใจความปรารถนาดีของกระหม่อมผิดไปแล้ว ต่อให้มี10 เสียน กระหม่อมไหนเลยจะกล้ามอมสุราองค์จักรพรรดิได้ ต้วนหลงเยี่ยเบิกตากว้าง ทำท่าราวกับหวาดกลัวเสียเต็มประดา ต้วนหลงเยี่ย วันนี้เป็นคืนวันส่งตัวเข้าหอขององค์จักรพรรดิ ฉะไหนเจ้าแกล้งฝ่าบาทเช่นนี้ แล้วเจ้าจะให้เราบอกกับเวยกัวกงเช่นไร พระพันปีรับสั่งเช่นนี้ออกจะเกินเลยไปหน่อยแล้ว ฝ่าบาทเพิ่งจะ12 พรรษาเท่านั้น ไหนเลยจะรู้เรื่องแสงไฟในห้องหอได้ ต่อให้ไม่ทรงคิดแทนฝ่าบาทก็น่าจะทรงใคร่ครวญถึงความสุขสงบในภายภาคหน้าของราชสำนัก ต้วนหลงเยี่ย พระพันปีทั้งร้อนรนทั้งโกรธกริ้วจนน้ำตาเจียนลัง โอ้คราวนี้ยังไม่ทันที่ต้วนหลงเยี่ยจะพูดจบ พระพันปีก็ทรงเขวี้ยงซากพัดไม้จันหอม กระแทกเข้าที่หน้าของต้วนหลงเยี่ยพอดี สู่ฟังไปตามพวกขันทีมา2-3 คน คืนนี้ต่อให้ต้องแบกหาม ก็ต้องพาฝ่าบาทไปตำหนักเสียงหลัวให้ได้ พระพันปีทรงมีรับสั่งด้วยพระสุรเสียงเฉียบขาด เพคะ สู่ฟางนางกำนันคนแรกที่อยู่หน้าพระพันปี ปั้นหน้ายุ่งยากก่อนจะถอยออกไป ต้วนหลงเยี่ยหยิบเอาเศษพัดที่หล่นอยู่กับพื้นขึ้นมา เขาสอดมันกลับเข้าไปในอกเสื้อ คลำหน้าผากเดินตุปะตุเป๋ออกไป พลางพึมพำบน คืนวันเข้าหอขององค์จักรพรรดิช่างน่าเวทนาอะไรเช่นนี้ เส้นเลือดข้างจอนหูปูดโปนสีพระพักตร์ของพระพันปีซีดเผือด ความจริงแล้วหลายปีมานี้ พระพันปีผู้อบอุ่นอ่อนโยนนุ่มนวลละมุนละไม เปี่ยมทั้งคุณธรรมและสติปัญญานั้น ทรงซุ่มซ่อนแม่เสือกระหายเลือดไว้ภายในมาโดยตลอด แม่เสือกระหายเลือดผู้นี้ ปรารถนาที่จะออกมาฉีกร่างต้วนหลงเย่เป็น8ส่วน ดึงเอ็นถลกหนังเขาอยู่ทุกค่ำคืน องค์จักรพรรดิน้อยทรงเมาไม้ไม่ได้สติจริงๆ แม้พระพันปีจะทรงพเนาพนอองค์จักรพรรดิน้อยเป็นที่สุด แต่เรื่องเสวยน้ำจันทร์พระนางกลับทรงเข้มงวดยิ่ง พระปิตุลาต้วนหลงเยี่ย บางคราวแอบนำสุราเข้าวังหลวงมาเสมอ องค์จักรพรรดิแม้จะลากตัวเขาไปร่วมดื่มกินกลางพุ่มไม้ ลับหูลับตาผู้คนอยู่ในอุทยานหลวง แต่ภายใต้สถานการณ์เช่นนั้น องค์จักรพรรดิย่อมเสวยได้เพียงเล็กน้อย ไม่มีทางถึงขั้นเมาไม้ได้ แต่วันนี้ไม่เหมือนวันวาน วันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันแต่งตั้งอัครมเหสี หนำซ้ำว่าที่อัครมเหสียังเป็นบุตรีของเวยกัวกงแห่งราชสำนักอีกด้วย หากว่ากันตามคำพูดของต้วนหลงเยี่ย นับแต่วันนี้เป็นต้นไป องค์จักรพรรดิก็นับว่าเป็นชายชาตรีเต็มตัวแล้ว การเสวยน้ำจันเล็กน้อยในวันมงคลเช่นนี้ นับเป็นเรื่องปกติยิ่ง เพียงแต่องค์จักรพรรดิกลับไม่รู้จักบรรยะบัญญัง ไม่รู้จักระวังพระองค์ จนสุดท้ายก็ทรงเมาไม้ไม่ได้สติ นี่เป็นการเมาน้ำจันครั้งแรกในชีวิตขององค์จักรพรรดิ แน่นอนว่าต้องจัดการให้รอบคอบแล้วรอบคอบอีก ตอนนางกำนันสู่ฟางพาขันทีน้อยกลุ่มหนึ่ง มาแบกองค์จักรพรรดิไปตำหนักเซียงหลัวนั้น ภายในตำหนักเซียงหลัวก็กำลังสับสนอลหม่าน หมอหลวงไปรอรับใช้อยู่ยังตำหนักเซียงหลัวก่อนแล้ว หลังตรวจพระอาการเสร็จ เขาก็จัดโอสถล้างพิษสุราให้องค์จักรพรรดิ พอป้อนโอสถให้พระองค์เป็นที่เรียบร้อย พวกนางกำนันกับขันทีก็จัดการพาองค์จักรพรรดิไปชำระพระวรกาย แล้วผลัดเปลี่ยนฉลองพระองค์ ระหว่างนั้นองค์จักรพรรดิที่สติสัมปชัญญะยังคงเลอะเลือน ก็ทรงอาเจียนออกมา2 ครั้ง ทุกคนทำได้เพียงเริ่มต้นกระบวนการทั้งหมดใหม่อีกรอบ เสี่ยวซุนจือ ขันทีรับใช้ใกล้ชิดข้างพระวรกายองค์จักรพรรดิ คุกเข่าตัวสั่นงันงกอยู่หน้าแท่นบรรทม ไม่กล้าแม้แต่จะหย่อนก้นลง สู่ฟางแยกเขี้ยวใส่เสี่ยวชุนจือแล้วพูด หากยังมีคราวหน้าอีกแล้วก็ พระพันปีคงไม่แคล้ว ทรงมีรับสั่งให้ตัดหัวเจ้าเป็นแน่ เสี่ยวซุนจือโขกศีรษะลงกับพื้นดังตึง เมื่อจัดการเก็บกวาดทุกอย่างเสร็จ หมอหลวงก็ใช้หัวของตัวเองเป็นหลักประกัน รับรองว่าพรุ่งนี้องค์จักรพรรดิจะฟื้นคืนสติกลับมา มีชีวิตชีวาได้ดังเดิมอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อย ก้อนหินหนาหนักในใจของสู่ฟางก็ถูกยกออกไป นางรับเอาผ้าเปียกมาวางลงบนหน้าผากขององค์จักรพรรดิ พลางถอนหายใจออกมายาวๆ และในเวลานี้สู่ฟางก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องใหญ่ที่นางมองข้ามไปเป็นนาน อัครมเหสีเล่า นางกำนันขันทีที่อยู่รอบๆต่างมองหน้ากันไปมา แต่กลับไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะเอ่ยปากตอบ จู่ๆมือที่ยื่นผ้าเช็ดหน้าเปียกชื้นให้สู่ฟางเมื่อครู่ก็ยกขึ้น ข้าอยู่นี่ ทุกคนต่างตกตะลึง มองดูใบหน้ากลมๆดำๆเป็นประกาย ในอาภรณ์สีแดงนั่น เสี่ยวซุนจื่อล้มตึงอีกครั้ง ครานี้เขาเป็นลมหมดสติไป น้ำลายฟูมปากอยู่กับพื้น เพียงคืนเดียว เรื่องอัครมเหสีอ้วนดำนี้ ก็แพร่สะพัดไปทั่วตำหนักใน ราวกับมีขางอก ครั้นเที่ยงวันของวันถัดมา แม้แต่ฮูหยินของอัครเสนาบดีฝู ฮูหยินของแม่ทัพใหญ่หลิง ที่อยู่นอกวัง ก็ต่างได้รับข่าวนี้กันทั่วหน้า ขณะที่ผู้คนทั่วทั้งเมืองหลวงต่างตื่นตระหนก แต่จักรพรรดิน้อยที่ชะตาชีวิตเต็มไปด้วยขวากหนาม กลับยังคงหลับไหลอยู่ในภวังค์ในความฝัน องค์จักรพรรดิทรงทอดพระเนตรเห็นโฉมสครานตัวน้อย ในมือถือดอกมะลิขาวสะอาดสะอ้านราวหิมะช่อหนึ่งไว้ นางส่งยิ้มสว่างไสว พร้อมเรียกขานพระองค์ด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน เสด็จพี่ องค์จักรพรรดิทรงแย้มพระสวนอยู่ในฝัน ทรงแย้มพระสวนไปมา ก่อนจะบรรทมตื่นในที่สุด พระองค์ทรงรู้สึกคอแห้งผากเกินทน ดังนั้นจึงพึมพำออกมาคำหนึ่ง ไม่แม้แต่จะลืมพระเนตรขึ้นมอง น้ำ องค์จักรพรรดิทรงสลึมสลือลุกขึ้นประทับนั่ง ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า คือถ้วยกระเบื้องเขียวคราม พระองค์ทรงฉวยคว้ามันไว้ ก่อนจะกรอกเข้าพระโอษฐ์รวดเดียว ทำให้ทรงรู้สึกโปร่งโล่งทั่วทั้งพระวรกาย มีมือข้างหนึ่งยื่นเข้ามา แล้วหยิบถ้วยกระเบื้องออกจากพระหัตถ์ องค์จักรพรรดิทรงรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง พระองค์ทรงจ้องมองดูมือดำๆอวบอ้วนนั่น ก่อนจะไล่สายพระเนตรขึ้นบน ขึ้นบนต่อไปอีก จนใบหน้ากลมดำปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ดวงตาแวววาวเป็นประกายนั้น ราวกับในตาของลูกกวาง ที่ล่าได้ในลานล่าสัตว์ องค์จักรพรรดิทรงสำลักน้ำอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าเป็นใคร วังหลวงมีนางกำนัลที่ทั้งอ้วนทั้งดำเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เสื้อผ้าอาภรณ์ที่นางสวมนั่นมันชุดอะไร ทำไมถึงได้แดงราวกับพริกทอดเช่นนั้น หม่อมฉันคืออัครมเหสีของฝ่าบาทเพคะ จินเฟิงยิ้มอย่างเป็นมิตร อะไรนะ องค์จักรพรรดิทรงคิดว่าตนหูเฟื่อนไป อัครมเหสีของข้าคือบุตรีของเวยกัวกง น้ำเสียงขององค์จักรพรรดิสั่นระริก ทรงลืมความสง่างามน่าเกรงขามของความเป็นจักรพรรดิไปจนสิ้น จินเฟิงไม่นึกประหลาดใจ หม่อมฉันก็คือบุตรีของเวยกัวกง องค์จักรพรรดิทรงนิ่งเงียบอยู่ระยะหนึ่ง เจ้าคือหลิวไปอี้ ถึงแม้คำเล่าลืออาจไม่เป็นจริงทั้งหมด แต่ความต่างนี้ไม่แตกต่างมากเกินไปหน่อยหรือไรกัน จินเฟิงส่ายหน้า มิใช่เพคะ ในตาของนางจับจ้องอยู่ที่องค์จักรพรรดิด้วยความสุขุม แต่หม่อมฉันคืออัครมเหสีของฝ่าบาท เรื่องนี้ไม่น่ามีอันใดผิดพลาด หลังจากนั้นเสียงคำรามประหนึ่งสัตว์ร้ายได้รับบาดเจ็บก็ดังลั่นขึ้นในตำหนักเซียงหลัว จากหลักฐานที่พวกขันทีนางกำนัลช่วยกันเสาะหามา ในที่สุดองค์จักรพรรดิก็ได้แต่ต้องยอมรับความจริงในชะตาชีวิตที่ยากเกินกว่าจะยอมรับนี้ เจ้าชื่ออะไร พระสุรเสียงขององค์จักรพรรดิราวกับใยแมงมุมต้องสายลม จะทรงเรียกหม่อมฉันว่าเหยพั่งก็ได้เพคะ องค์จักรพรรดิทรงเตือนตนเองให้ใจเย็นๆ เจ้าไม่มีชื่ออื่นกระนั้นหรือ มีเพคะ หม่อมฉันชื่อหลิวจินเฟิง องค์จักรพรรดิตรัสไม่ออก เราเรียกเจ้าว่าเหยพั่งดีกว่า ในความคิดขององค์จักรพรรดิจินเฟิงจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดชนิดหนึ่ง ตลอดพระชนมายุ 12 พรรษา สตรีที่พระองค์ทรงพบพานล้วนงดงามหมดจด พระองค์ไม่เคยทรงคิดมาก่อนว่า นอกจากสตรีผิวขาวเนียนละเอียด แขนขาเรียวเล็ก สวดทรงองค์เอวคอดกิ่วแล้ว โลกนี้ยังจะมีสตรี อารมณ์ดีร่างกายอวบอ้วน หน้าดำเอวหนาอยู่อีกด้วยทำไมเจ้าถึงทั้งอ้วนทั้งดำเช่นนี้ ในที่สุดก็อดตรัสถามออกมามิได้ จินเฟิงครุ่นคิดจริงจังก่อนตอบ ที่บ้านของท่านแม่หม่อมฉัน หม่อมฉันคือสาวงามอันดับหนึ่ง องค์จักรพรรดิมิทรงเชื่อ บ้านแม่เจ้าอยู่ที่ใด จินเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง บ้านของแม่หม่อมฉันอยู่ไกลโพ้น ชื่อว่าหมู่บ้านหยงฝู บนภูเขาของที่นั่นมีต้นท้อขึ้นเต็มไปหมด ในลำธารคือสุราองุ่นรสเลิศ ในหมู่บ้าน สตรีที่ทั้งขาวทั้งผอมไม่มีชายใดต้องการ บุตรีของหัวหน้าหมู่บ้าน ความจริงแล้วล้วนดำกว่า อ้วนกว่า งดงามกว่าหม่อมฉันทั้งสิ้น แต่เพียงเพราะพวกนางรูปโฉมงดงาม สมองเลยผ่ายผอมยิ่งนัก คนอื่นพูดอะไรพวกนางก็เชื่อหมด ดังนั้นจึงไม่มีชายใดชอบพวกนาง องค์จักรพรรดิทรงรู้สึกว่านางกำลังพูดเหลวไหล แต่ท่าทางจริงจังของอีกฝ่ายทำให้พระองค์ไม่อาจทรงมั่นพระทัยได้ว่านางกำลังพูดเหลวไหลอยู่หรือไม่ พระพันปีเสด็จ เสียงตะโกนร้องของเสี่ยวซุนจื่อดังขึ้นที่นอกประตู หลังจากนั้นพระพันปีก็ทรงเดินนำสวีไท่เฟยและสู่ฟางรวมถึงนางกำนัลคนอื่นๆเข้ามาด้วยท่าทีดุดัน จินเฟิงถวายบังคม หม่อมฉันถวายพระพรเสด็จแม่ ถวายพระพรสีไท่เฟยเพคะ พระพันปีไม่นึกสนใจมารยาทมากมายอันใดอีก พระนางทรงตวาด เงยหน้าของเจ้าขึ้นมาให้ข้าดูเดี๋ยวนี้ จินเฟิงเงยหน้าขึ้นอย่างว่าง่าย พระพันปีกับสีไท่เฟยต่างตะลึงค้าง พูดอะไรไม่ออก แม้แต่ความโกรธที่ขมวดตัวเขม็งตึงอยู่ก่อนหน้า จู่ๆก็ยังหายลับไปจนสิ้น หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ พระพันปีถึงได้ชี้นิ้วมายังจินเฟิง เจ้าเป็นใครกัน หลิวเซียต่อให้คิดจะแอบสับเปลี่ยนอัครมเหสี ก็ไม่น่าจะเลือกเด็กสาวเช่นนี้มา มารยาทที่อบรมมาเดือนกว่าๆไม่ได้เสียเปล่า จินเฟิงตอบอย่างนอบน้อมระมัดระวัง หม่อมฉันคือบุตรีของเวยกัวกง หลิวจินเฟิงเพคะ เป็นอัครมเหสีที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งมาเมื่อวาน เป็นไปไม่ได้ ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าหลิวเสียไม่มีบุตรี พระพันปีพึมพำตรัส หม่อมฉันร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เล็ก จึงถูกนำไปเลี้ยงไว้นอกจวน ดังนั้นคนนอกจึงไม่รู้เรื่องนี้เพคะ จินเฟิงตอบคล่องแคล่วตามที่ฮูหยินใหญ่แต่งไว้ให้นางตอบ เช่นนั้น แผ่นทองประกาศพระราชสวนีของพระพันปี รับสั่งที่เรามีออกไปนั้นเล่า บนนั้นเขียนชื่อหลิวไปอี้ไว้ชัดแจ้ง พระพันปียังมิอาจเชื่อว่าเรื่องราวจะกลับกลายไปได้ถึงเพียงนี้ จินเฟิงสั่งให้คนไปเอาแผ่นทองประกาศพระราชสวนีของพระพันปีมา นางทูลถวายด้วยท่าทีนอบน้อม พระพันปีทรงอกสั่นขวัญแขวน คลี่แผ่นทองประกาศพระราชสวนีออก ตัวอักษรบนนั้นเขียนไว้ชัดแจ้ง จินเฟิงแห่งตระกูลหลิว พระพันปีทรงหนาวสั่นไปทั้งวรกาย หลิวเซียปิดแผ่นฟ้าด้วยมือเพียงข้างเดียว เรื่องนี้พระนางทรงรู้ดี แต่ถึงกระนั้นพระนางก็ทรงนึกไม่ถึงว่าหลิวเซียจะสามารถเล่นตลกกับพระราชสวนีของพระนางได้ ราวกับลูกไก่ในกำมือเช่นนี้ด้วย ต่อหน้าหลิวเซีย วังหลวงไหนเลยจะมีความน่าเกรงขามอันใดให้พูดถึงได้อีก พระนางทรงม้วนเก็บแผ่นทองประกาศพระราชสวนี เมื่อทรงสงบสติอารมณ์ลงได้เป็นที่เรียบร้อย พระพันปีก็ทรงถอนลมหายใจออกมาแผ่วเบา เวยกัวกงหนอเวยกัวกง ท่านช่างให้เกียรติราชสำนักของเรายิ่งนัก พูดจบ น้ำตาของพระพันปีก็หลั่งรินออกมาหยดหนึ่ง พระนางทรงเป็นเพียงสตรีอายุ30เศษที่งดงามอ่อนแอคนหนึ่งเท่านั้น เมื่ออดีตองค์จักรพรรดิยังทรงมีพระชนชีพ พระองค์เคยตรัสชมว่าพระนางมีจิตใจที่อ่อนโยนและงดงามที่สุดในโลกล่า ที่สตรีเช่นนางเฝ้ารอ คือบุรุษผู้ทนงองอาจที่สามารถแบกรับแผ่นฟ้าเพื่อนาง และบุตรชายผู้องอาจห้าวหาญเจ้าของแผ่นหลังอันเข้มแข็ง แต่พระสวามีของพระนางยามนี้กลับอำลาจากโลกนี้ไปก่อนแล้ว บุตรหรือก็ยังวัยเยาว์นัก ภารกิจราชสำนักอันยิ่งใหญ่ ยามนี้กลับตกลงบนไหล่ของสตรีอ่อนแอเช่นนาง จิตใจที่อ่อนโยนและงดงามที่สุดในใต้ล่า จะสามารถประคับประคองพานางข้ามผ่านวันเวลา นับแต่นี้ต่อไปได้จริงกระนั้นหรือ ขันทีและนางกำนันต่างรีบขึ้นหน้าเข้าไปประคองพระวรกายที่สวนเซของพระพันปีทั้งซ้ายขวา สีไทเฟยร้องออกมา ในสายตาของเวยกัวกงยังมีกฎหมายบ้านเมือง ยังรู้จักพระเกียรติในอดีตองค์จักรพรรดิอีกกระนั้นหรือ พระพันปี พระองค์จะทรงยอมเช่นนี้ต่อไปอีกไม่ได้ รีบมีพระราชสวนี สีไทเฟย พระพันปีทรงเปล่งพระสุรเสียงตัดบทรวดเร็ว เวยกัวกงมอบบุตรีในสายเลือดเข้าวัง นับเป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี นำคำสั่งข้าไป ให้ประทานทองคำ100ตำลึง แผ่นหยก10ชิ้น ตอบแทนน้ำใจเขา ทุกคนต่างประทับใจในท่าทีของพระพันปี ที่ทั้งประเสริฐเลิศล้ำ ทั้งอดทนอดกลั้น พระพันปี สีไทเฟยหลั่งน้ำตาไม่หยุด องค์จักรพรรดิทรงคุกเข่าเงียบๆอยู่ต่อหน้าพระพันปี เสด็จแม่ ทั้งหมดล้วนเพราะกระหม่อมไม่เอาไหน ถึงทำให้ต้องทรงเผชิญหน้ากับความอัปยศอดสูใหญ่หลวงเช่นนี้ ถึงแม้จะยังทรงมีพระชนเพียง12พรรษา แต่องค์จักรพรรดิก็ทรงเข้าใจดี ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อพระพักตร์ยามนี้มีสาเหตุจากสิ่งใด พระพันปีทรงลูบพระเกศาขององค์จักรพรรดิกลั้นน้ำตาพลางรับสั่ง ลูกแม่ แม่ก็หวังเพียงว่าเจ้าจะเติบใหญ่เร็วขึ้นอีกนิดเท่านั้น จินเฟิงคุกเข่าอยู่ข้างๆในตาจ้องเขม็งดูภาพสะเทือนใจตรงหน้านางรู้ตนเองก็คือความอัปยศอดสูใหญ่หลวงที่หลุดออกจากปากของพวกเขานางนึกอยากเดินเข้าไปปลอบใจพวกเขาแต่นางก็รู้ดียามนี้นางหาได้ควรพูดอันใดไม่จู่ๆเสียงหล่อแหละของใครบางคนก็ดังลอยมาจากนอกประตูตำหนัก เกิดอะไรขึ้นไฉนวันมงคลทุกคนถึงได้ร้องไห้น้ำตาท่วมกันเช่นนี้หลานสะใภ้เฮยพังของกระหม่อมเล่านางไปอยู่เสียที่ใด ตัวหลงเยี่ยเดินโบกพัดในมือไปมารอยยิ้มที่ไม่อีนางขังขอบบนใบหน้าของเขากับบรรยากาศภายในตำหนักไม่เข้ากันเลยแม้แต่น้อยใบหน้างดงามอาบไว้ซึ่งรอยน้ำตาของพระพันปีซีดเผือดลงทันทีเรื่องถนัดที่สุดของต้วนหลงเยี่ยคงไม่มีอะไรเกินไปกว่าทำในสิ่งที่ไม่สมควรกระทำต้วนหลงเยี่ยนิสัยเอ้อระเหยลอยชายเป็นที่สุดอีกทั้งยังเป็นคนปากเสียที่สุดในวังหลวงอีกด้วยต้วนหลงเยี่ยร้องโอ้ด้วยท่าทีฮึกเหิมพลางเดินตรงเข้ามาดึงเอาตัวหลิวจินเฟิงอ้วนดำตัวน้อยที่พยายามถอยหลังหลบอย่างสุดกำลังออกมายืนอยู่ต่อหน้าทุกคนหลังจากพิจารณาอยู่รอบนึงเขาก็จุปากพูด อัครมเหสีของพวกเราไม่ธรรมดาเลยจริงๆเสด็จพี่ข้าว่านางมีน้ำมีนวลกว่าท่านในยามนั้นอยู่โข พระพันปีทรงพยายามระงับความรู้สึกที่ถูกหยามเหยียดเอาไว้อย่างสุดกำลังพระนางทรงหันไปรับสั่งกับจินเฟิง นี่คือพระปิตุลาของเจ้าหลงเยี่ยอ๋อง จินเฟิงยังมิทันได้แสดงการคารวะตัวหลงเยี่ยก็คว้าตัวนางไว้พลางพยุงให้ลุกขึ้น ทำเช่นนี้ได้อย่างไรกันทรงเป็นถึงพระมารดาของแผ่นดินไหนเลยจะคุกเข่าให้กับคนไร้ประโยชน์เช่นกระหม่อมได้กระหม่อมต่างหากถึงควรแสดงคารวะต่ออัครมเหสีเขาค้อมตัวประสานมือคารวะจนแทบจะรดพื้นจินเฟิงไม่รู้ว่าตนเองควรทำเช่นไร ปล่อยเขาพระพันปีทรงเปล่งเสียงประชดออกมาคราหนึ่งองค์จักรพรรดิทรงลุกขึ้นยืนพร้อมตรัสเรียกเสด็จอาออกมาด้วยพระสุรเสียงกระอักกระอ่วนตัวหลงเยี่ยเหมือนไม่ได้ยินเขาลากองค์จักรพรรดิไปอีกด้านพร้อมโอบไหล่พระองค์ไว้พลางกระซิบกระซาบแม้จะบอกว่าเป็นการกระซิบกระซาบแต่เสียงของเขากลับดังพอที่สตรีทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นจะได้ยินกระจ่างชัดทุกถ้อยคำ ฝ่าบาทอย่าได้ทรงเห็นว่านางหน้าดำไปหน่อย ร่างกายอวบอ้วนไปนิด แล้วจะไม่สนใจนาง พระองค์ยังทรงพระเยาว์ยังไม่รู้ถึงสิ่งวิเศษของอิสตรี พระองค์ควรรู้ไว้ว่าสิ่งดีๆในตัวพวกนางล้วนถูกห่อหุ้มอยู่ใต้เสื้อผ้าอาภรณ์พวกนั้น ไม่อาจมองเห็นได้ในยามปกติ จำต้องรอให้ค่ำมืดปลดรัดเอวของพวกนางออก แล้วกำจัดสิ่งที่ห่อหุ้มผิวหนังไว้ หลังจากนั้นทรงค่อยๆตรวจสอบดูโดยละเอียด ถึงจะรู้ว่าด้านในสบายพระหัตถ์หรือไม่ ถูกพระทัยหรือไม่ ใบหน้าของพระพันปีกับสีไทเฟยแดงก่ำขึ้นมารวดเร็ว ต้วนหลงเย่เจ้าพูดจาเหลวไหลอันใด พระราชนัดดาของกระหม่อมผู้นี้วันๆที่ได้พบเจอ หากมิใช่สตรีเพศก็เป็นขันที พระปิตุลาเช่นกระหม่อม หากไม่ถ่ายทอดความรู้ของบุรุษเพศให้ เช่นนั้นแล้วกระหม่อมจะมีหน้าไปพบอดีตองค์จักรพรรดิได้เช่นไรกัน พระอุระของพระพันปีกระเพื่อมขึ้นลงรุนแรง สีพระพักตร์จากที่เคยขาวสล้างราวหิมะ กลับกลายเป็นซีดเผือดก่อนจะเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำ เจ้า เจ้า พระนางทั้งเจ็บปวดพระทัยทั้งพิโรธโกรธกริ้ว ยังไม่ทันได้ตรัสอะไร ก็ทรงเป็นลมหมดสติไปเสียก่อน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ